โอ้ ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยนกลำนี่
บอนนี่ก็สามารถแบบว่าหลบฝนก็ได้พี่น้อง
สองสี่ หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกโต ลามนกใส่หมดสมมันก็สุดเท่านั้นแหละ
ยังโกรยังกูแต่เอ้ย นี่กุมแกเด็กดาได้ไปนะได้เบาตาเบาไก่เบากองมีสุจาหากินนุนเบิร์นได้เจ้าป่าเจ้าข้าวเจ้าดงเอ้ยเอายังจ้ายองจันตูน
มาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน จักเป็นข้าวเช้าข้าวเที่ยงตอนนี้ก็ไข่น้อยหนึ่ง หั่งบ่ใหญ่ปานใดปะวะ โอ้ข้าวทา สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่คนทำมาหากิน มื้อนี้เข้าป่าคือเก่ามากับบ่าวบุญตาแล้วก็ นายพระจากดงมีเพิ่นไปก่อนได้เพิ่นนะเพิ่นบ่มักอยู่ปานใด ช่อง YouTube คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
แมนแมน
บ่าวบุญตาบ่าวบ้านนอกพี่น้อง แล้วเฮาสิขึ้น ลิงก์ช่องหรือว่าหน้าช่องให้เพิ่นอยู่นี่แหละจะถ้าบางถ้าติดตามเฮาสองคนสิไปรอบ่อนเก่า
ยิงนกไปหน่อยเก็บมังให้
รอยิงนกเนาะ
แมน
เจ้าอาวุธจะได้นะคือเก่าบ่
โอ้นี่แหละไอ้บุตรเคย
ว่าอาวุธเพิ่นคือเก่ามื้อไหนเพิ่นมานพี่น้องเอ้ยเฮาบ่สู้เพิ่นซับแต่ว่ามื้อนี้ถ้าเบิ่งจักไผสิมานต่อไป เพิ่นสิขึ้นไปทางเทิงแล้วสิลงทางหลุมแยกกันแล้วจังมาหากันตอนเที่ยงกินข้าวกินน้ำแล้ว เอ้าจังถ้าติเบิ่งถ้าติดตามแล้วกันพี่น้อง
ไป
เฮาสิไปรอลัดเช้าก่อน
มันล่มโพดพี่น้องเอ้ย นกเขาอยู่แต่ว่านก ประมาณ สี่ห้านาทีมันเข้าสามสี่ตัวแต่ว่ามันล่มโพด ทีมงานเราก็แยกย้ายกันไปหาแนวกิน นายพรานเพิ่นขึ้นทางเทิงนายพรานนะครับบ่าวบุญตาเพิ่นไปเลาะหาเก็บบักแข้งบักเขือ บ่รู้ว่าสิเมนูหยังมื้อนี้
โอ้แต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันกินดอกอันนี้นี่ จักดอกอีช่างนี่ นกปลาลิ้ว ลายอยู่แล้วทั้งกระเล่นทั้งหยังหากเขา มาทันยิงมัน เห็นอีหยังกระหอกน้อยนะรุ่นน้อยนี่โกกมัน อ่ะแต้มแหน่แข่งมันเราเลาะไปก่อนบัดนี้ เรียบร้อย นี่
โอ้ ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยนกลำนี่ สุดยอด มันเข่าสองตัวสามตัว ท่านตัวเดียวหนึ่งเอา ได้เรื่องแล้ว ได้อาหารเนี่ยตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย นี่อีสังนกอะไร นกสไลด์บ่นกอีสัง มันเข่าสามตัวโอ้ตัวใหญ่เด้อนี่เด้อ นี่ อ่ะมัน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 นี่ก็คุกให้สุกแล้ว แต่ว่าบ่เห็นนกเขาหลาย คักก็ดิ โอ้ แต่ว่ามีคนมาหากินมาจากพี่น้องเอ้ย เขาก่อกองไฟอยู่นี่ นี่ ยังบ่ได้หมอดคักแน่ได้นี่เด้ สงสัยเบิ่งไหนมื้อนึงนี่จักพาเขาไปกินอยู่ไสนี่ หรือว่าเขาหากันกินข้าวแล้วบ่ บ่เห็นเลยนี่จักไผไปไส หัว นี่อุปกรณ์ก็ยังเต็มอยู่ทงเถงนี่ แต่ว่าเขาขึ้นทางเทิงพุ่นบ่ เฮาสิเลาะกลับลงหลุม โอ้
กินข้าวไหม เออ
กินกินข้าวยังน่ะ
อืม
โอ้มาพอทีมงานเพิ่นมาหา
อืม
มาแต่เช้าแม่นบ่
เออ
โอ้กินกับหยังข้าวน่ะ
เนี่ยก็เล่น นก
ก็เล่นกับนกได้หลายบ่จะยิงนกน่ะ
แม่ อืมบ่ได้หลายพอได้กินอยู่
เออนี่เด้นกเพิ่นพี่น้อย
อืม
เพิ่นสงสัยคนบ้านนี่แหละเพิ่นมายิง โอ้ค้างเนาะบ่อนที่เขาเนาะในคุ้มโบมคักแน่
นี่แล้วสบายแล้วฮะ
<laughs> สำรบสงคราม คือแบบสงครามตะกี้นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
บางคนกินข้าว
อยู่บนห่มนี่นะ เพื่อ
คัก
ยันนกเห็นเห็น
เออแม่นี่ก็บังให้อยู่นี่เพิ่นดีอยู่นี่
เออ เออเป็นดี
นี่ก็บังให้พี่น้องเอ้ย
ดีอยู่นี่เป็นจากนกนั่นแหละ
คักขนาด ผู้ที่จอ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 เลยเนาะ
นี่แหละ
โอ้คักลอกแน่นี่
เอามากินข้าวไหมเลย
เอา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 กินข้าวมาแล้วจะหน่อยก่อนไปหาหล่อหาทีมงานก่อน
อืม
โอ้คักคักคัก โอ้ มาสองคนนี่ป่ะ
นั่นแหละ
เออ
มาทุกคนเลยแล้ว
โอ้รถเพิ่นจอดอยู่เทิงมันบ่จักสมเขาเห็นรถเพิ่นจอดคิดว่าทีมงานใด
คือสิคุ้มโบมเนาะนี่เนาะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
อืม
ตั้งหวยตั้งอันนี้หินนี่บ่
แม่นแม่นหินนี่แหละ มันเฮ็ด
โอ้
สบายสะดวกสบายประชาชนเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เบิ่ง เฮาสิ ฝนตกฝนหยังก็หลบสบายเนาะ
มันดีอยู่นี่
เบิ่งสิลองลงก่อน โอ้ข่อยบ่ได้มาดิบ่นี่เว้ยแต่เช้า โอ้คักเนาะไกลๆไกลๆสมพ่อผู้นั้นยิง อ้าโธ่นกเพิ่น ได้แล้วประมาณสิบปลายตัวพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเรื่องเรื่องมันเด้อ ทุกข่อยหากันได้เจ็ดแปดตัว
ได้เท่าไหร่
ได้เจ็ดแปดตัวนึงนะมาถือมันเป็นหมู คือบ่เห็นนกขอนจุกหลายเนาะ ตอนนั้นบ่เข้าเนาะ
อืม
บอลนี่ก็สามารถแบบว่าหลบฝนก็ได้พี่น้องเพราะว่า มันอันนี้นะมันเลิกตัวนี้ บ่แม่นเนาะคุ้มโบมเนาะข้อยคิดว่าคุ้มโบมเด้นี่แหละ
บ่แม่น หิน
เป็นหินหินอันนี้หินอันนี้จอเนาะเออจะว่ามีตัวฮ้อนตัวหยังจัง อ่ะเฮาสิรอหาทีมงานเฮาก่อน
อืม
ให้เพิ่นกินข้าวเพิ่นจอบนกอยู่นี่เฮาสิรอกันเทิงพุ่นอ่ะเพิ่นกินข้าวอยู่พุ่นเฮาสิรอหาทีมงานเฮาก่อน
บ่เป็นหยังดอก
สิให้อยู่ให้กินด้วยกัน เพราะว่าหากันได้นกหกเจ็ดตัวเพิ่นได้หลายเติบเพิ่นมาแต่เช้าพุ่นเฮามาเจอเพิ่น เฮาว่าอยู่ว่าแต่ไผดังไฟอยู่พุ่น เบิ่งแบบไฟยังใหม่ๆอยู่มาเบิ่งเพิ่นกินข้าวอยู่ไหนพี่ สมพ่อว่าเพิ่นได้นกหลายพี่น้องเบิ่งให้ตะโซน กกกับผู้ที่แปรดินเด้อนี่ อ้าเป็นตะม่วนอีหลีเบิ่ง เพิ่นได้สิบปลายโตแล้วประมาณซาวเพิ่นบ่จัก ของเพิ่นอยู่กับนี่ก็ บ่ให้ จอกดยิงเอายิงเอาเลยแหละ บาลาโต้เพิ่นยิงน่ะบ่มีพลาด นี่ เฮาคันบ่นี่ก็ตอนแลงๆสิเลาะหาเพิ่นด้วยกันแหละ พอได้เมื่อลาบเมื่อปิ้งพี่น้องเอ้ย โอ้ มาอยู่พี่เนาะ ย่างหาจนเมื่อย <laughs> อย่า ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอยู่ละล่ะต้องกิน ไปโพดแต่ว่า
ระบบสูบพี่น้องเอ้ยสูบลมเติมลมก็มักสูบ ถ้าว่าไผบ่ลึงสูบนี่ก็โอ้ยยากๆเลย มีอะไรหมานอยู่บ่
มาแล้ว
หมานอยู่บ่
นี่มาแล้วมาแล้ว มาอยู่
โอ้โธ่ นกเพิ่น พุ่นน่ะ
อันนี้ทรบิดมื้อเช้านี่
อ้าโธ่พี่น้องในไร่ดินี่เมืองจักโต สองสี่ หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกโต นกดำเมื่อเช้านี่แล้วก็กระเล่นเพิ่นได้สองตัวโอ้กระเล่นอันนี้ใหญ่เนาะกระเล่นละหน้าลายเนาะ อ่ะถือว่าเฮาก็ได้สามสี่ตัวเพิ่นก็ได้ สิบปลายก็บวกกันก็ในเรื่องอยู่ จะน้อยเพิ่นละเสียอยู่เฮ็ดกิน
อยู่เบื้องเบื้องนี่
กลับเลยบ่ นกบ่เข้าเนาะ โอ้เพิ่นจอบอยู่พุ่น <laughs> เฮาจอบอยู่วางนี่
กลับแรกตอนแรก
ว่ากันนกบ่เข้าแน่นี่ก็เจ้าก็สิกลับคือกันแน่นี่ บ่ไหวดอกมานั่งเฝ้าอยู่นี่ อ้าวกลับก่อนสิกลับนำหลังดอก รถเพิ่นจอดอยู่เทิงพุ่น คนแถวบ้านนี่แต่ว่า เพิ่นมาแต่เช้าๆก่อนเฮาอีก เพราะว่าบ้านเพิ่นไกล ซ้ำเฮามาฮอดแต่หาบ่าวบุญตาก็ไกลเติบ ให้เพิ่นกลับก่อนเพิ่นมาก่อนเฮามานำหลังกลับนำหลัง บ่าวบุญตาก็ไปเฮ็ดกินอยู่เทิงพู้น บ่ว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง เห็นเพิ่นถือนกถือหยังขึ้นไปเทิงกำลังไฟควันทวนๆอยู่พู้น ว่าเห็นได้ได้กินนี่
โอ้
ก็เห็นตัดหมอกตัดไม้
หอนก
เอออ๋อนกหลามนกบ่
แม่น
โอ้ได้เรื่องแล้วซะ
ได้เจ้าม่านบ่
โอ้ได้เท่าคำโตแน่ข่อยเพราะปานนั้นแน่ข่อยนะ
อ่า สี่ห้าโตมื้อนี้ ได้บ่หลาย
เออ เอาถ้านายพรานเฮาเฮ็ดกินถ้าเพิ่น หลามใส่หยังหลามนี่นะ ใส่กระบังเนาะ
ใส่กระบัง
ใส่อันนี้แนวศอกแนวสมเฮาบ่มีบ่ผักตอกผักติ๋วนะ
มีหมดแดง
ใส่
โอ้
โอ
เก็บ
้ มันไปตะเอาหมูแดงจังไส อ้าว
ใส่หมดแดงพร้อมพี่น้อง
หลามนกพี่น้องเอ้ยนี่ หลามนกใส่หมูแดงสูตรบ่าวบุญตาเพิ่น เพิ่นกำลังจัดการเพิ่น มาบ้านเพิ่นถิ่นเพิ่นต้องให้เพิ่นเฮ็ดให้กินว่ะ มันจักถูกสูตรซั่นจักหน่อยเพิ่นสิหาอีกว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่ท่าเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ด เฮาสิไปหาเลาะก่อนจอบไก่ก่อนได้ยินเสียงไก่ขันอยู่เทิง ให้บ่าวบุญตาเพิ่นจัดการท่า กินฝีมือเพิ่นเพิ่นกำลัง ตัดตอนมื้อนี้แม่นหลามนกก็เล่นแล้วก็ ใส่หางมดแดงพี่น้องสูตรบ่าวบุญตาเพิ่น เพราะว่าเฮาอยู่กับธรรมชาติอยู่ป่าอยู่ภูก็ต้องหา บ่เป็นผักติ้วก็หางมดดอกมดแดงอิงตามสูตรเพิ่นที่ใส่ ถ้าเบิ่งเฮาสิไปหาเลาะจอบไก่ก่อนได้ยินเสียงมันขัน ให้เพิ่นจัดการท่า เฮ็ดห้างใหม่พี่น้องเอ้ย ห้างอยู่นี่ใกล้ๆนี่ มันคือสิคักนี่เอาใบไม้มาทับเมียนทึบเมียนบ่ให้มันเห็น ถ้าติดตามตอนบ่ายอยู่แหละกินข้าวกินน้ำแล้วสิมานั่ง ตอนนี้เฮาเฮ็ดห้างเมียนซื่อๆกบให้อยู่ เป็นแนวใดหลามนกปลาบุตานี่
คือมันห้องก็ดีแล้วเดียวเดียว
ผักสมเมกคักแน่ได้เพิ่นกันใส่นี่ โอ้ขึ้นอายแล้ว น้ำฝนตวดๆอยู่นี่ กระบังมันอยากใหม่หน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่ากระบังเก่า เบิ่งนี่มันแห้งเหี่ยวมันบ่แห้งเลย
คักเลยนะ นี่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 
เป็นไงนายพรานเฮา
โอ้ยเมื่อยเมื่อย <laughs> บ่ได้ดอก
คือว่ายิงเอาบุมบัมบุมบัมเดี๋ยวจักเพิ่นได้จักโตอยู่พู้นเพิ่นปาไปพู้นเพิ่นว่า หากตัวมันห้องนกกระโหลกใหญ่นี่เพิ่นเรียบร้อยแล้วเพิ่นจัดการพู้ มาใกล้ๆนึงเพิ่นซองเบิ่ง ถือของเพิ่นเฉย กำลังสิกินข้าวกินน้ำ บ่าวบุญตาเพิ่นยังเบิ่งอันนี้อยู่ เพิ่นยังเบิ่งอ๋อเพิ่น เอาเบิ่งเป็นแนวใด
มีมดส้มพร้อม เออเออ แซ่บแซ่บแซ่บ
หลามนกใส่หมดสมมันก็สุดเท่านั้นแหละ ตีแต่บ่มีอันนั้นเนาะผักติ๋วเนาะแล้วผักติ๋วหรือว่าผักนั่น อ้าวในเรื่องอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้
นี่ก็หอกหน่อย
โอ้ หลายเติบเด้อนกสี่ห้าโต
หมดเลยบ่
คือสิเบิดแล้ว อ่า โอ้หน้าตามัน อ่ะ จำได้ไหมจำได้ไหม
จำบ่
นี่แหละจับ
เออให้เพิ่นจำ อ่ะจำเนี่ย
จำก่อนพี่น้องเอ้ย
จับจับ
เอ้ย
ให้โชคให้
ยังโรงยังกูไตเอ้ย นี่กุมแกเด็กดาได้ไปนะได้เบาตาเบาไก่เบากองมีชุดจะหากินนุนเบิร์นได้เจ้าป่าเจ้าข้าวเจ้าดงเอ้ยเอายังจ้ายองจันตูน
เข้าแล้วให้เข้าเด้อ
เอาเอาโดย
มาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน จักเป็นข้าวเช้าข้าวเที่ยงตอนนี้ก็หนึ่งโมงปลายแล้วข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเลย ลามนกใส่หมูแดงสม สีมือบ่าวบุญตาเพิ่น
มามามาจวด
จักเป็นแนวไหน อืม เนาะหมดสม ยังเป็นอันนี้อยู่มีไข่น้อยหนึ่งห้างบ่ใหญ่ปานใดปะวะ โอ้เข้าท่า
มันก็นั่งให้หนูดำ ยกอย่างนี้
ต้องโตบ่
นั่งก็นั่งถึงห้าโมง
มันเข่าอยู่ซะ
น้ำมันมูลค่าคุณมาให้
สาวโตได้ได้สาวปลา สาวปลาโตนะ
นกมัน
ทางก็เล่นในครับ
มันบ่เขาได้กับเพิ่นได้ยิงอยู่หมดแล้ว ใบจังบ่เบื่อบ่
อันนี้เรียกเขาติดจักจันเด้ หมากมันนะ
ย่างนี่
หมากมัน
อือ อันนี้เนาะย่างย่างไหม้ย่างไหม้เนาะ
มันลายประเภท
ย่างบ่
คุณยิ่งครับข้าวเปลือก
เออมาขักเปลือกนั่นแหละ
มันผักเปลือก
เอาหมาก
อุปกรณ์บวงเฮา เออคำว่าบ่เบื่อสิสดอยู่ดอกคิดว่าซั่นเนาะ ปาโธ่ คือฝาดๆเลย เป็นจั่งใด โอ้ย
มื้อนั้นสองโมงกินข้าว
นกเขาหลาย มันเป็นยาวของเขาของ
เจ็ดโตกินหมด
มันก็บ่ลบ
อืม
มันมันลบ
บ่ลมทำไมบ่ยันแล้วทำเขา มันก็มีเขา
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ สืบต่อพี่น้องเอ้ยไปจอบบอลไผบอลมัน มื้อแลงแหละจักสิมาหากันพ้อกัน บ่ว่าสิได้หลายปานใดนี่เฮาได้นกประมาณยี่สิบปลายตัวแหละมาบ่ตามเพิ่นนับ เฮารวมๆกันถ้าเบิ่งตอนแรกพี่น้องถ้าติดตามเบิ่ง ในผ่านเฮาเฝ้าไปก่อนเพิ่นว่านกเขา เฮาก็สิไปจอบเบื้องส่วนลุ่มให้บ่าวบุญตาเพิ่นอยู่ทางกลาง ในผ่านเฮาอยู่ทางลุ่มพุ่นจังถ้าเบิ่งถ้าติดตามพี่น้อง บ่อนเก่าเฮาพี่น้องมองเฮาว่าสุดก่อนนี่ แล้วสิมานั่งเบิ่งตอนแรก ว่ามันสิเข้าหรือบ่ประมาณ ห้าโมงแลงเฮาก็สิพากันลง มันล่มแน่แล้วก็ย้านนกบ่เข้า เฮาหาก็มานั่งประมาณ สองสาม นาทียังบ่เห็น ทีมงานเฮาก็แยกย้ายกันขึ้นไปเทิงพุ่น มาบุญตาเพิ่นก็สิไปทางลุ่มๆนะ เอ้าถ้าเบิ่งตอนแรกพี่น้องสิสรุปให้เบิ่งว่าสิได้จักแต้มจักแต้มสามคนเทื่อนี้มาสุดก่อนสองคนได้เจ็ดสิบปลายแต้ม แต่ว่าเทื่อนี้หาก็ได้นกยี่สิบปลายแต้มบ่ว่าสิเป็นแนวใด จักสิพอเล่มพอปานกันปิ้งจักบ่ นกหากับเขาสองสามตัว เอายิงตกสองตัวให้บาบุญตาเพิ่นเก็บ เพิ่นย่างมาเอาน้ำเพิ่นลืมน้ำมันเลย มันล่มโพดถ้ามันบ่ล่มนี่โอ้ได้เรื่องคักแน่ ถ้าเบิ่งๆก่อนครับมันบ่เข้าเฮาจั่งสิค่อยถอย หากนกฮ้องแถวนอกนี่แซวๆอยู่ ทีมงานเราก็จักได้บ่ได้ โอ้ล่มขนาดพี่น้องเอ้ย ตกสามตัวเลยสี่ตัวก็มันเจิดไปพุ่นบ่าวตายังหา บ่ว่าสิเห็นหรือบ่ นกกำลังเริ่มเข้าแต่ว่ามันล่ม คือว่าตัวหนึ่งตกลงนี่บ่ แถวกอๆนี่เห็นแล้วเห็นเอ้ยตัวหนึ่ง ปลาจนหมดจอเลยเนี่ยแต่หึงเลย หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มสองคือว่าแถวนี้บ่เด็กเนาะนกฮ้อนจุกแน่นกปลาลิ้วแน่ตัวที่สามจะมาตกลงคุ้มนี่บ่โอ้นี่ตัวที่สามพี่น้องเอ้ยอ่ะสามแต้มเนาะสามแต้มงามๆคือว่าตกลงนี่ตัวหนึ่งบ่คือว่าบ่แม่นบ่พี่น้องเอ้ยเข้ามือแล้วทีมงานน่ะสามแต้มพี่น้องเอ้ยเขาเบิ่งว่าลายตาคิดว่ามันจับบังนี่แล้วมันสิตบลงนี่เอ้าว่าทีมงานเราได้จักแต้มเราได้สามถือว่าได้เรื่องอยู่ได้สามแต้มสี่แต้มก็มันบ่ตายบ่มันตาเพิ่นนำหมดเทิงพุ่นมันบินไปก่อนว่ะโอ้ยมันไปบอนจุดแหละมันบ่ได้ใกล้กันสองจุดพี่น้องเอ้ยแล้วเราสิลักเบิ่งอีกตอนนี้ก็เวลาสองโมงครึ่งประมาณห้าโมงเราสิพากันลงแล้วสิสรุปให้พี่น้องเบิ่งว่าได้จักแต้มทั้งหมดมื้อนี้ครับบ่มันต่อมื้อก่อนเพราะว่ามันมาเจอทีมงานนายพรานบ้านเขามาสามคนเขาก็มาสามคนแล้วเขาเมื่อก่อนตรงไหนตรงหนึ่งนี่จังถาเบิ่งพี่น้องเราสิไปพกอีกก่อนคันมันบ่ฟางหลายๆตัวอยู่พี่น้องเอ้ยมันจับไกลๆไกลๆนี่แต่ว่ามันฟางแดดตะเวนพอตะเวนส่องสายตาอยู่เทิงนี่มันถือกับตะเวนตกพอดีเฮาสิลักเบิ่งอีกก่อนค่อยๆยิงไปค่อยๆแก้ไขไปลมแห้งโพดพี่น้องเอ้ยบ่ไหวเฮาสิเลาะกลับหาทีมงานเฮาก่อนอยู่ทางพู้นจักเพิ่นได้หรือบ่ได้เฮาได้นกห้าหกโตวมันลมโพดแล้วก็มันก็เริ่มค่ำแล้วแล้วสิพากันสรุปผลงานให้เบิ่งจั่งสิพากันลงสิหวานเว้ย เพิ่นเอาจับตอนเช้ามาจอบยังได้อยู่ดอก พวกนี้นี่นะ
อยากจะเข้ามาก่อน
ผมบ่ค่าไป เฮ็ดกินตอนเข้ามื้อสิมาอยู่ จอบพอได้ยิงแล้วนะห่างเด้อเขาจะมาเด้อ พักบ่โคกเห็นเบิด ห่างต้องขอยเฮ็ดนะ กาดยิ่งกาดยิ่งบ่ใส่ อ่ะมาเบิ่งเบิ่งได้หลายไปได้นี่ สอง นี่ก็สองสอง
เล่นนกกระดูก
โอ้ อันนี้นี่ตัวมันห้องกกกกกนะเพิ่นเอาไปจัดการนะ
เออ นี่
เรียบร้อยเพิ่นดีนี่ เอ้ยสองสี่ หก แปด สิบ สิบสองสิบสี่ สิบหก สิบแปด เก้า เก้าสอง เก้าสี่เก้าหก เก้าแปดทั้งกระเล่นพี่น้องเลย มาหอดสามสิบครับ โอ้ คันบ่มาเจอเขายิงก่อนนั่น
กิน กินจักโตกิน
คือสิคักฮะ
เอากินจักโต
กินสาม ก็สามสิบเนาะก็เล่นสองนกหนึ่ง
เล่นสอง อ่า
พอดีสามสิบสามสิบเอ็ดพี่น้องเลย
สามสิบเอ็ด
อันนี้ว่ามาเจอเขายิงก่อนแต่เช้าๆผมเข้ามาบ่ทันเข้ามาสะ เขาก็ได้ประมาณเช้าปลายโตถือว่านกอยู่นี่นะหลายผลงานเฮากับทีมงาน เบิดมือพี่น้องเลย ถือว่าได้สามสิบโตสมควรอยู่ นกกระโหลกกับนกอันนี้สองโตก็ก็เล่นสอง ถ้าว่าเฮาโตบ่ทับกินนั่นก็เล่นในสี่โตกับนี่แต่ว่าเฮากินสองกับนกใหญ่นกดำเมื่อเช้านี้ อ้าวถือว่าสมมาภาคควร พอได้ปั่นกันเมื่อปิ่งเมื่อละ เจ้าหน่อยก็สิพากันกลับพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันค่ำเลย บ่าวบุญตาเพิ่นก็คิดฮอดลูกฮอดเมียเลย กลับบ่หรือนอนพี่
ครับครับ
โอ้ยยันว่ายันว่านอนพี่ซั่นเนาะ
ครับ
ผู้นายผ่านเนาะเกี่ยมเครื่องเกี่ยมของแล้ว เพิ่นก็คิดฮอดลูกฮอดเมียกันว่า ลูกน้อยอยากเมื่อไว้เพิ่นว่า เอ้าโอกาสหน้าจั่งสิมาใหม่พี่น้องเอ้ย กบให้กกนั้นบ่ทันเบิดปานใดพอได้ยิงอยู่ ถือว่าในเรื่องมื้อนี้บัดนี้ทีมงานเฮาก็สิ ปั้นนกกันแล้วก็สิลงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าค่ำแล้ว ตอนนี้เวลา ห้าโมงหกโมงแล้ว ไผก็สนเวียกครอบครัวแหน่ก็ญาติเวลาขึ้นมาหาอยู่หากินก็พอได้กิน ถือว่าปั้นกันคันว่าปิ้งก็อิ่มเติบครอบครัวเล็กๆน้อยๆอ้าวเฮ็ดสามผูก อืม เฮ็ดบ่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  อ่า อ่า หก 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 เจ็ด เจ็ด อันเจ็ดตู้ เดี๋ยวพวกเรา แปดตู้เก้าตู้นี่แหละ เอาไปตาเพิ่นเอาน้อยหนึงเพิ่นว่ากินบ่หลายเฮือนเพิ่น บ่ได้ปีนเยอะ เอา เอาก็เล่นกับลูกกระโดด เอาบ่มีธงก็ใส่อันนี้นี่แหละ เออมีธงคือกันนี่ แต่ก็บ่กวนนี่คือสิได้หลาย บ่แม่นเขากวนเนาะเขามาก่อนเฮาเนาะ ปั้นกันสามคนก็ได้คนละแปดโตเก้าโต พอได้เมื่อปีงพี่น้องเอ้ย ถือว่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมากินข้าวปลาซื่อๆซ้ำว่า พอดีมาเจอทีมงานนายพรานเขาบ้านเขาสามคนเขาก็มาสามเป็นนกแต่ว่าเขาลงก่อนเฮา คลิปนี้ก็ จะได้ปิดไว้ซ้ำหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเนาะมาบุญตาเนาะ
แม่นแม่น
เฮากลับแล้วบัดนี้โอกาสหน้ามาร่วมงานกันใหม่บัดว่างๆ อู้นายพรานไปหาซิมมาให้อยู่จักหวานจักสมเพิ่นว่าเห็นนกกินได้คือสิกินได้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง